สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบหก เมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด และค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ พามาริคาวเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป ฟามาริคาวเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอน ซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสแข่งขันกันตอนตีสองสิบห้า ทีมเยือน สปอร์ติ้งลิสบอนบุกต่อลูกครึ่งลบห้า ผมเอาแพงสุดนะ จริงๆเป็นราคาลูกควบนะ แล้วก็มีราคาลูกครึ่งด้วย เอาลูกครึ่งเลย ฟามาริคาวกับสปอร์ติ้งลิสบอน โดยชื่อชั้นทีมสปอร์ติ้งลิสบอนดีกว่าเหนือกว่าใหญ่กว่า แต่วันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนต้องออกไปเยือน และฟามาริคาวก็ผลงานไม่ธรรมดาในช่วงหลัง ชนะอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องชนะขาดด้วย เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูในตารางลีก ไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีม ไปดูการทำกำไรของทั้งสองทีม ไปดูการเจอเจอกันที่ผ่านมา ไปดูเจ้าทั้งห้ารายผ่านพูและแฮนดิแคป บอลโอเคจะค่อยๆไล่เรียงครับ ข้อมูลพื้นฐาน ให้เพื่อนๆได้รับทราบ ช่วยประกอบการตัดสินใจ สุดท้ายแล้วจะหยิบจับเหมือนบอลโอเคไหมแล้วแต่เพื่อนๆ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน เริ่มต้นที่ตารางลีก ในตารางลีก ฟามาริคาวคือทีมอันดับที่แปด มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน สิ่งที่พึงทำได้ตอนนี้คือรักษาอันดับที่แปดเอาไว้ เพื่อจะได้ไล่อันดับที่เหนือกว่าอย่างอันดับที่เจ็ด นะ เพราะว่าตอนนี้ฟามาริคาวมี สามสิบห้า อันดับที่เจ็ดมี สี่สิบสาม ห่างกัน แปด คะแนน ส่วนทีมที่ตามมาคือ สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบ ก็ไล่เรียงกันมาห่างกัน สาม คะแนน สี่ คะแนน ห้า คะแนน ประมาณนั้น สำหรับเจ้าบ้านฟามาริคาว ก็คือรักษาอันดับเพื่อหวังจะขยับขึ้นไปอีก และอย่างน้อยที่สุดก็ไม่เสียอันดับที่แปด นะนี่คือเจ้าบ้านฟามาริคาวในตารางลีกนะ ส่วนสปอร์ติ้งลิสบอน ยังคงเป็นทีมนำจ่าฝูงมี เจ็ดสิบสี่ คะแนน มีคะแนนมากกว่าทีมที่ตามมาอย่างเบนฟิก้า สี่ คะแนน พร้อมกับออปชั่นแข่งขันน้อยกว่า หนึ่ง เกม ถ้าติ๊กต่างว่าเกมที่แข่งขันน้อยกว่าชนะ ก็แสดงว่าตอนนี้มีคะแนนห่างจากเบนฟิก้าอยู่ถึง เจ็ด คะแนน เจ็ด คะแนน เพราะนั้นโอกาสที่จะคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ของสปอร์ติ้งลิสบอน ค่อนข้างโปร่งโล่งสดใสอยู่ไม่น้อย ตอนนี้สิ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอนต้องทำก็คือ พยายามเดินหน้าเก็บชัยชนะให้ได้ต่อไป เพื่อรักษาโมเมนตัมระยะห่างนี้เอาไว้ให้ได้ และที่สำคัญสปอร์ติ้งลิสบอนก็ไม่มีเกมยุโรป ให้รบกวนในช่วงกลางสัปดาห์ซะด้วยสิ และนี่คือการเจอเจอกันระหว่างทีมระดับที่แปดเจ้าบ้าน เจอกับทีมจ่าฝูงทีมเยือน นะครับ ในตารางลีกซุปเปอร์ อ่าซุปเปอร์ลีกโปรตุเกส ผลงานห้าเกมหลังสุดของฟามาริคาว อย่างที่บอกว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะ ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง แพ้เกมเดียวให้กับวิตอเรียกิมาไรหนึ่งศูนย์ นะเมื่อนานมาแล้วด้วย แต่สี่เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใคร ชนะสองเสมอสอง ที่เด่นที่สุด จากผลงานสี่เกมหลังคือการบุกไปยันเสมอ ปอโต้ได้ถึงในบ้านปอโต้ สองสอง นี่ผลงานเด่นเลยนะ เด่นสุดละ เพราะว่าปอโต้นี่จัดว่าเป็นทีมใหญ่ใน ซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสเหมือนกันนะ ก็เรียกว่าผลงานกำลังมั่นใจเหนียวแน่นแข็งแกร่งไม่แพ้ และจากผลงานชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง มันทำให้ทีมอย่างฟามาริคาวการลงทุนในช่วงห้าเกมหลังมีกำไรครับ กำไรสามเกมขาดทุนสองเกม หากล้มกบหนี้แล้วยืนแดนบวก ได้อยู่ เข้ากล่องได้อยู่ เข้าแกงได้อยู่ จัดว่าเป็นทีมระดับธรรมดาที่มีฟอร์มการเล่น ไม่ธรรมดาเลยนะในเกมนี้ แต่ถึงกระนั้นการเจอจ่าฝูงยังคงเป็นงานหนักนะครับ เพราะจ่าฝูงองค์รวมยังคง แข็งแกร่ง ผลงานห้าเกมหลังสุด ในลีกและในบอลถ้วยภายในประเทศ ชนะสี่เสมอหนึ่ง นะชนะสี่เสมอหนึ่ง ล่าสุดบุกเอาชนะกิวิเซนเต้ได้สี่ประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็มีชนะเบนฟิก้าในเกมบอลถ้วยเอ้ยขออภัยในเกมลีก ซึ่งเป็นการตัดแต้มกันเองโดยตรง และแน่นอนเมื่อทำได้สำเร็จพวกเขาไม่ยอมโยนโอกาสทิ้ง ชนะต่อเนื่อง กิวิเซนเต้ทันที ชนะเบนฟิก้าตัดแต้มกันเองกับทีมที่แย่งแชมป์กันอยู่ ตามด้วยผลงานที่ยังชนะต่อเนื่อง แถมเจอกันในเกมบอลถ้วยสปอร์ติ้งลิสบอนก็ทำได้ดีกว่าเบนฟิก้าอีกซะด้วย ดังนั้นความมั่นใจมีมาก นะครับ แล้วอย่างที่บอกครับว่าได้พักมาเต็มๆ ไม่มีเกมกลางสัปดาห์ เรียกว่าเป็นทีมใหญ่ที่กำลังทั้งฟิตทั้งเปี้ยทั้ง ลุ้นแชมป์ ลีกแบบสบายๆและจากผลงานชนะสี่เสมอหนึ่ง การลงทุนแน่นอนมันมีกำไร กำไรสามเกมครึ่งขาดทุนเกมเดียว หากลบกบหนี้แล้วยืนแดนบวก นะ เอ็ม เค ได้เหลาได้ นะอิ่มสบายท้อง นะครับ ผลงานเทียบกันแล้วดีด้วยกันทั้งคู่ดีตามมาตรฐานของทีมตัวเองอ่ะ การลงทุนกำไรทั้งคู่ แต่พอมาดูการเจอเจอกัน ปรากฏว่าห้าครั้งหลังสุด สปอร์ติ้งลิสบอนเอาไปกินทั้งหมด ขาดบ้างไม่ขาดบ้างก็เถอะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ขาด ส่วนใหญ่จะเบียดชนะ สองหนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์ ขาดแค่เกมเดียว เพราะนั้นความน่ากังวลใจมันอยู่ที่ เกมนี้สปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะ ขาดหรือไม่ขาดเพราะต่อราคาลูกครึ่ง ไอ้เรื่องชนะถ้ามองจากการเจอเจอกันมันน่าจะเป็น สปอร์ติ้งลิสบอนจ่าฝูง นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ จากผลงานข้างต้น เป็นแบบนี้เพื่อนๆว่าไงครับ ชอบสปอร์ติ้งลิสบอนไหมหรือหวาดเสียวกับราคาลูกครึ่งนอกบ้าน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย มองฟามาริคากับสปอร์ติ้งลิสบอน ผ่านราคาพู เจ้าทั้งห้ารายเลือกอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนทีมเยือน ปรับราคาลดลงทั้งหมดครบถ้วน แต่ช่องเสมอลงสามขึ้นสอง แอบมีให้เสียวเล็กๆช่องทีมเจ้าบ้านขึ้นสามลงสอง แต่ถึงกระนั้นก็เป็นลักษณะ ช่องเจ้าบ้านกับช่องเสมอเนี่ยเป็นลักษณะ สองฝั่งนะเสียงข้างล่างสามต่อสอง นะครับก็ย้อนย้อนแย้งแย้งกันอยู่แต่ที่แบบ ห้าเจ้าครบเลยก็คือช่องสปอร์ติ้งลิสบอนจ่าฝูง จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ และในราคาลูกครึ่ง ลบห้า ปรากฏว่าในช่องทีมเยือนบอลต่อ เจ้าก็ปรับราคาลดลง ปกติลูกครึ่งลบห้าต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ เป็นอย่างน้อย แต่ตัวเลขทั้งหมด กลับกลายอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า หนึ่งจุดเก้าสี่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ปรับราคาลดลงทั้งหมดอย่างเห็นได้ชัด ในช่องทีมเยือนบอลต่อ เจ้ามองว่าลูกครึ่งไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนใน เกมคืนนี้ ส่วนบอลรอง ฟามาริคาแม้จะฟอร์มดีแต่วันนี้ในราคาลูกครึ่งถึงจะได้ลงเล่นในบ้านแต่เจ้าเสียงข้างล่างสี่ต่อหนึ่ง ก็มองว่าไม่น่าจะสู้ได้ นะสี่ต่อหนึ่งปรับราคาเพิ่มขึ้น ในราคาลูกครึ่งนะครับ เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้จึงถือครอง ไปทาง สปอร์ติ้งลิสบอน ชนะพร้อมกินราคา อย่างโดดเด่นชัดเจน และเมื่อบวกพ่วงกับข้อมูลพื้นฐาน ทั้งผลงานที่ สปอร์ติ้งลิสบอน ดีกว่า ทั้งการลงทุนที่ดูแล้วก็ได้น้ำได้เนื้อกว่า ที่สำคัญคือการเจอเจอกันที่ชนะมาโดยตลอด แค่ลุ้นว่าจะขาดหรือไม่ขาด แต่วันนี้เจ้าทั้งห้ารายมองว่าจะขาดกินราคา เพราะนั้นเมื่อภาพรวมมันออกมาแบบนี้ บอลโอเค ก็ไว้เนื้อเชื่อใจความเป็นจ่าฝูงของ สปอร์ติ้งลิสบอน ความเป็นเป้าหมายเดียวที่ สปอร์ติ้งลิสบอน ต้องการคือแชมป์ลีก ไปให้เร็วที่สุด จบให้เร็วที่สุด วางใส่ต่อ สปอร์ติ้งลิสบอน เป็นทีเด็ดตัวเด่นสุด สิบ ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเด่นสุดตัวที่สี่ ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ครับ อยู่ต่อ สปอร์ติ้งลิสบอน ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ